โปรโมชั่นใหม่ราคาโดนๆจาก OverTopup ราคาอยู่ที่หน้าจอแล้วครับ ราคาถูกขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้นะครับ และนอกเหนือจาก Slam Dunk เนี่ย ทาง OverTopup ก็ยังรับเติมเกมกีฬาต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile NBA UFC และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ หากว่าสนใจก็กดไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือ แอดไลน์ไปทางหน้าจอได้เลยครับผม สวัสดีคนดูทุกคนนะครับพบกับผมซีลอตและ Slam Dunk Mobile นะ ก็วันนี้ผมมาทดสอบ rune ใหม่กับน้องๆ มีน้องป๊อปแล้วก็น้องเพชรนะเอา ID Center มาเล่นเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะ ก็วันนี้ rune ใหม่เนี่ยมาแล้วเพราะว่าผมเปิดให้ดูคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งโฟกัสในเกมผมก็อัพเต็มแล้วเอาทดสอบบ้างแล้ว ก่อนผมจะเล่นตามธรรมชาติให้ทุกคนได้ดู ตาทุกคนจะสังเกตทางขวาไว้ว่าพลังงานผมมันเพิ่มน้อยมากแค่ไหนนะครับ ผมขออธิบายให้คนที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ยังไม่เข้าใจหลักการบวกพลังงานเข้าใจก่อนนะครับ เราใส่ 2 อันเนี่ย อันเนี้ยบวกพลังงาน 3 เวลาเรา block rebound steal shoot หรือ assist นะครับ อันเนี้ยบวก 4 ถ้าเรา assist แปลว่าเราจะบวก 7 ขีดถูกไหม อันเนี้ยพลังงานเริ่มต้นเนี่ยผมใส่ผมรู้แล้วว่า rune จ่ายพลังงานจ่ายทางขวาของผ้าจ่ายราชามากิเนี่ยใช้ 30 หน่วย อันนี้ 2 อันเนี่ยรวมกันเป็น 7 หน่วย ทีนี้เวลาที่มันบวกเนี่ย ถ้าหากว่าหลอดผมเนี่ยมีอยู่ฟังนะครับหลอดผมมีอยู่ 28 29 หน่วย แล้วผม assist เลย ผมจะได้ 7 แต่เวลามันบวกมันจะบวกแค่ ถ้าผมมี 28 มันจะบวกแค่ 2 อยู่ดี จากพลังงานไม่มีจะกลายเป็น 1 และไม่มีหลอดที่เหลือ แบบว่าเป็น 1 แบบศูนย์พลังงานเหมือนเดิม ซึ่งแปลว่าถ้าหากว่าพลังงานคุณใกล้เต็มเนี่ย มันก็จะไม่ได้มีผลดีเท่าไหร่ในการบวกพลังงาน แค่เสียงเชียร์ก็พอแล้ว แต่ถ้าพลังงานแบบว่ามีแค่ครึ่งหลอดขาดอีก 15 หน่วยเงี้ยเป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นมากินั้นต้องบริหารพลังงานดีๆ เช่น พลังงานขาด 1 ขีดเนี่ยควรจะถ่วงเวลาส่งไปส่งมาก่อน แล้วค่อยส่งเพื่อที่จะได้พลังงาน 7 หน่วยเต็มๆแบบคุ้มค่านะครับ อ่ะส่วนอย่างที่ 2 การบุกเข้าเป้าเพื่อร่วมทีมบวก 3% ดีไหม ถ้าหากว่าปกติแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะบางทีเล่นกับอาคางิหลอกจ่ายหลอก dunk มันก็ไม่ได้มีการยิงอะไร เว้นแต่ส่งให้จิน ส่งให้มิซึอิอาจจะแบบว่า confirm มากขึ้นว่าโล่งจะลงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราเล่นกับอาคางิเล่นกับเซนโด dunk เล่นกับตัวเพื่อนที่มันแบบว่าเป็น dunk อย่าง2เซนเตอร์อย่างเงี้ยอาคางิ dunk อาคางิทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีผลนะครับ เว้นแต่ทุกคนจะบอกเพื่อนที่เป็นเซนเตอร์ว่าไม่ต้องใส่ rune ยิง เดี๋ยวเราใส่ให้มากิจ่ายคนเดียว หรือเซนเตอร์บางคนใส่เสาหลักในการแข่งขันเพื่อให้เพื่อนยิง stack มากขึ้น เราก็บอกว่าไม่ต้องใส่อย่างเงี้ยก็ได้ให้เซนเตอร์ไปใส่หอคอยคู่ไปใส่แบบว่า rebound นะครับ ไปใส่เนี่ยพวก rebound พวก block out อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เราคุยกับเพื่อนแปลว่ามันเล่นกับเพื่อนมันพอได้ แต่ถ้าเล่นโซโล่เราไม่มีทางรู้เลยว่าเราเนี่ยจะเจอผู้เล่นแบบไหน แล้วเขาจะเน้น dunk หรือเปล่า ถ้าเน้น dunk มันก็ไม่มีประโยชน์ไปครึ่งรูนเนี่ยนึกออกไหมฮะมาเดี๋ยวผมจะพาน้องๆกลับมาเล่นให้ทุกคนดูครับให้ทุกคนสังเกตเอานะว่าหลอดพลังงานดีดคุ้มหรือเปล่าถ้ามันใกล้เต็มดีดไปก็ไม่คุ้มนะครับแต่ถ้ามันเหลือโล่งๆปุ๊บแบบผมว่ามันก็ทำให้พลังงานจู่โจมที่มันขึ้นยากๆขึ้นง่ายขึ้นแต่ว่าไอ้พลังงานแบบว่าเกมรับอะจ่ายบอลเนี่ยมันเหมือนจะขึ้นง่ายอยู่แล้วนะครับมาไปรับชมกันได้เลยครับว่ารูนนี้จะเจ๋งแค่ไหน มาทุกคนทีม3เจอแล้วครับมาดูว่าเราจะได้เล่นมากี่หรือเปล่านะ ได้ลองรูนใหม่สักที อีกตัวหนึ่งคืออิเคกามิครับ ได้เล่นครับ ถ้าหากว่าน้องเพชรเล่นทำแต้มอะไรเงี้ย ผมก็จะได้ลองอิเคกามิเลยนะไม่ใช่ว่าแค่มากิใช้ได้นะ ผมคิดว่าอิเคกามิเนี่ย steal มารัวๆได้นะครับ นี่ฮะ ใส่โฟกัสในเกมขอเสียงเชียร์เหมือนกันนะแล้วก็ รูนก็ใช้เป็นพลังงานเริ่มต้นเหมือนกันทำให้ steal ได้เร็วขึ้นนะครับ แต่วันนี้เราจะมาใส่กับมากินะครับซึ่งใส่โฟกัสในเกมขอเสียงเชียร์ swingman ชุดกลางนิดหน่อยบล็อก 43 จัมป์ 10 และเป็นพลังงานเริ่มต้นทันทีนะ เพื่อที่จะได้มาทดสอบให้ทุกคนได้ดูนะครับ จากอาคางิเนี่ยอาจจะเป็น dunk นะแล้วเราก็ อาจจะไม่ได้แสดงผลรูนมากแต่อาคางิไม่ต้องใส่รูนพ่วงให้เพื่อนยิงแม่นแล้วไปดูที่จินว่ามีโอกาสยิงแม่นน้อยมากแค่ไหนเลยก็แล้วกันนะครับ stack แม่นหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้แต่เขาเอาฮาเซมาน่าจะเป็นงานยากอยู่สำหรับน้องป๊อป มา บอกเลยว่านี่คือเกมแรกหลังจากตื่นนอนนะครับถ้าเล่นไม่ดีก็ขออภัยด้วย มาตั้งใจมาทดสอบให้ดูว่าต้องหาทีม3อย่างเดียวไงทุกคน ถูกไหม ฝั่งเขามีรู้เขาว่า ตากุแล้วก็ฮาเซกาวะนะครับเอามาตามตำแหน่งเลย คือรู้เขาว่าก็เติมก๊อปผมถ้า isolation ตัวนี่ก็เหนื่อยอยู่ครับ มา ปั๊มบอลได้ครับ ก็ขอบคุณไอดีพี่ไอด้วย เพชรก็ยืมไอดีมา ครับ อุ้ยโดนตบไปก่อนนะครับ น่าจะเริ่มที่อาคางิ ว่ารู้เขาว่าจินไปแล้วอุ้ย ผมไปรอตบ2ละ ง่ายๆเลยครับเฮ้ยไม่สแต็กเวรกรรม โอ้โหเสียเลยไม่เป็นไรตัดได้ยิงอีกทีนึงเฮ้ยยังไม่ลง
อุ้ย
<laughs> โอ้โห
โอ้ยโทษโทษ
ไม่เป็นไรยังไม่ลงอีกเหรอทุกคนผมว่าไม่ใช่ละ
สวยพี่
<laughs>
สามลูกติด
3 ลูกติดนะครับโอ้โหเนี่ยเห็นพลังงานผมทางขวาไหมมันเพิ่งขึ้นมา โอ้ยโทษเลย เดี๋ยวต้องให้น้องดูลูกเขาว่าคนเดียวแล้ว อ่ะครั้งนี้ สวยมาก พลังงานผมก็เกือบ2เลยเห็นไหมอันนี้พลังงานเปล่าเนี่ยมันคุ้มครับ ไม่รอตบใน เฮ้ยโอ้โหระยะขนาดนี้ พลาดครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม เล่นทำเป็น ไม่เป็นไรนะครับลูกนี้เขาไม่ต้องจ่าย พลังงานขึ้นแบบเร็วมากๆเห็นไหมฮะ ผมคิดว่าดีตรงที่ว่ามันพลังงานบุกดีด้วยพลังงานรับดีด้วย ผมมีพลังงานบุกถึง2หลอดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหาดูว่าจะเล่นยังไง ยังไม่ลงผมพยายามนักสแต็กมากิอยู่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอเคหาช่องยิงโล่งได้แล้วเดี๋ยวให้อาคางิมีพลังงานเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้จินก็ไม่รู้มีอันติยังป๊อป เฮ้ยแต่ว่าโดนลูกเขาว่ากระชากรัวๆเอาลูกเขาว่ายิงพลาดแล้ว เลหนึ่งไปก่อนนะครับ ให้อาคางิเนี่ยมีพลังงานนะ แต่จากที่ดูเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องป๊อปยิงเร็วดูไม่รู้ว่าจะช่วยหรือเปล่า สวย สวยมากโอ้รีดีครับ ละ ให้น้องป๊อปยิง สวยลงไหม เฮ้ย
แม่นไว้
แม่นอยู่ยิงแค่2ลง1เลยผมว่ารุ่นใหม่เนี่ย ก็อาจจะเจ๋งก็ได้นะครับ อาจจะเจ๋งก็ได้เจ๋งกว่าที่เราคิดนะครับแต่ว่าต้องเล่นกับเพื่อนนี่แหละเรื่องของเรื่อง ผมจะเล่น3นะครับ เล่นแค่2ครับเขาก็งงอยู่จินน่าจะใกล้เมียนติแล้วเราน่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยากครับ วนแล้วเรียบร้อยอุ้ย
เร็วไป
เฮ้ยรู้เขาว่ายิงรัวๆเลยครับ <laughs> มา เอาเลยเอาเลย เล่นจังหวะเดียวทำให้น้องเนี่ยโดนแค่ตัวตัวครับ จ่ายเลยได้เหมือนกันแต่รุ่นจ่ายไหมพลังงานจ่ายผมเต็มแล้วครับ เฮ้ยแล้วไก่เหรอเพื่อน ไม่ให้หรอก ปึ๊บ เยี่ยมมากอุ้ยโอ้โหตบยัง
สวย อุ้ย ตบทะลุกลวย
<laughs> ตบอย่างไกลครับ ตบทะลุกลวยมีอยู่จริงปึ๊บ สวยซากุบ้าหรือเปล่า ป๊อปเอาจริง ปึ๊บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียบร้อยไหมไม่ลง โอ้ my god เราไม่โอ้โหตายแล้วครับขาดตาม3แต้มผมว่า stack ผมค่อนข้างเพี้ยน <laughs> นะ เล3เลย stack ผมค่อนข้างเพี้ยนนะ ผมมี skill คว้าหมับแล้วเหมือนกันนะผมลืมบอก อุ้ย แต่ว่าตบลูกเขาว่าเนี่ยการกดหมับนี่มันยากมากนะยากมาก จิน สวยมากโดนตบไหม ไม่โดนครับ โอ้โหจ่ายสลัดอีกลูกนี้ ผมจะไปดักลูกเขาว่าครับ สวย เป็นไซด์ไปแล้วด้วย ลงไหม ไม่ลงโอ้ my god กินโอ้ยโดนตบแน่นอนครับลูกนี้ แล้วผมฉีกมายิงโล่งครับโอเคทุกคน5แต้มนี้ก็ยังโอเคครับแต่ผมเนี่ย stack ไม่แม่นแต่ผมส่งให้เพื่อนยิงแม่นมากเลย ไป โอ้โหยังตบได้อีกนะครับ เอา ล่วงอย่างเดียวแบบนี้ รู้เขาว่าเขายิงอย่างเดียวนะครับเขาแบบว่าไม่ใช้ท่า dunk เลยผมรอ dunk ผมว่าจะไม่รอแล้วนะอันนี้ ผมว่าลูกนี้นะถ้ารูนมันเจ๋งอะผมต้องจ่ายให้น้องป๊อป assist เอ้ยน้องป๊อปยิงแม่นครับ นั่นแหละ โอ้โหโล่งอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับ ผมว่ารูนมันทำให้ shooting guard มั่นใจขึ้นนะทุกคนว่าไหม กวนแล้วโอ้โหยังลงอีกเหรอ ผมไม่มีโอกาสใช้หมับเลยอะเพราะว่ารู้เขาว่ามันไม่ dunk ถ้า dunk สองยังพอหมับได้นะครับ ไม่ตายพร้อมแล้วซะด้วย ซากุไม่ทัน อาเซทันโอ้โหผมไม่ได้ตามไปเก็บให้ครับ หมับโอ้โหใช้ท่าหมับแต่บอกบุกอยู่ด้านหลัง <laughs> จะใช้ท่าหมับซะหน่อยนะครับอ่ะ อุ้ย โอ้โหเลสามยังรู้อีกนะครับแต่ไม่เป็นไรทุกคน เป็นไงบ้างครับการทดสอบรูนใหม่นะครับ ซึ่งโอเคแหละผมอาจจะ คลิปนี้มันอาจจะยาวผมอธิบายนานนะแต่ก็มันอธิบายไว้ตอนต้นแล้วว่ามีประโยชน์ยังไงครับซึ่ง ผมคิดว่าทุกคนต้องมีเพื่อนเล่นเนี่ยแบบเนี้ยอย่างนี้ผมก็ทดสอบกับจินให้มันก็2ลูกแรกลงเลยแต่ว่า ไอ้ลูกที่3มันดันเป็นไอ้ลูกที่2ที่ยิงลงอ่ะ มันดันเป็นลูกโล่งไงแต่ว่าเห็นไหมว่าอย่างน้อยโล่งก็มั่นใจให้เพื่อนยิงแม่นขึ้นนะครับ รูนนี้มันพลังงานผมมีใช้ตลอดดีด้วย พลังงานที่จำเป็นสำหรับมากินะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอน้องๆออกมาอธิบายนิดนึง ก่อนที่ผมจะไปเล่นกับน้องต่อนะครับ เวลาที่ผมจะทดสอบให้ทุกคนดูใช่ไหมเมื่อเวลาที่ทุกคนเข้าไปในโหมดฝึกซ้อมอิสระเนี่ยทุกคนดูนะครับ อันเนี้ย ทุกคนจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับก่อนที่เราจะล่ำลากัน จริงๆอยากเล่นดูหลายแมตช์แต่ว่ามันก็ จะไม่ได้มาอธิบายตรงนี้แล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเห็นราชาจู่โจมตรงนี้ไหมครับอันนี้ราชาส่งบอล ราชาจู่โจมเนี่ยเห็นไหมหลอดมันไม่เต็ม ผมเนี่ยมี32พลังงานมันขึ้นยากทุกคนดูนะครับ ผมจะปิดคู่ต่อสู้นะครับทุกคนเห็นไหมหลอดผมเนี่ยยังไม่เต็มทั้ง2หลอดดูหลอดให้ดีนะครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะ อันนี้เหลือแค่ขีดเดียว25 30 26อ่ะหลอดขวาปึ๊บเต็ม30เท่าเดิม แม้ว่าจะเหลือแค่เพียง2ขีดแต่ไอ้ที่7พลังงานบวก7ผมแทบไม่มีประโยชน์เลยมาดูอันซ้ายครับหลอดซ้าย34แล้ว35 36ผมจะยิงตอน38 38ปึ๊บเป็น40เหมือนเดิม ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากไปกว่า2พลังงานเลยแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะยิงตอน5ให้ดู นะครับ6อ่ะปึ๊บกลายเป็น15เห็นไหมฮะ แปลว่ามันดีเวลาที่พลังงานเนี่ยเหลือโล่งๆถามว่ารูนนี้มันจะดีไหมยังไงก็คือคนที่ใช้เนี่ยต้อง บริหารพลังงานให้ดีนะครับบริหารพลังงานให้ดีแบบว่า ถ้าบริหารพลังงานเก่งรูนนี้ดีครับแต่ถ้าหากว่าเดี๋ยวพลังงานจะเต็มอยู่แล้วแล้วไปยิงไปจ่ายไปอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าก็ไม่ดีเพราะว่ามันก็ ค่าเท่ากันเลยคือมันก็บวกแค่เท่าที่มันหายไปนะครับเพราะฉะนั้น อยู่ที่ทุกคนแล้วนะครับว่าจะชอบไม่ชอบ เตรียมกับเพื่อนดีๆนะครับแต่ผมงงมากว่าทำไมมากี่ผมถึงยิง stack ได้ห่วยแตกขนาดนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันเกมตะกี้ยังไงก็ขอโทษด้วยถ้าหากว่าเล่นไม่ถูกใจนะครับ แต่ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนด้วยที่มาช่วยคลิปนี้แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนเจอกันนะผมบ๊ายบาย